สำหรับการเลี้ยงดูเด็กๆ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจนะครับ ก็ไม่ยากครับ อย่าให้เครียดครับทำยังไงจะไม่ให้เครียดก็ต้องให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาคุ้นเคย เช่น อยู่ในบ้านอย่างเดียวเป็นระบบปิดนะครับ อยู่กับเพื่อนๆแมวที่เขารู้จัก ไม่ใช่แมวแปลกหน้าอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เขาเกิดความเครียดครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีน้ำมีอาหารที่มีความเหมาะสม อย่างเรื่องน้ำเองก็จะต้องมีจุดให้น้ำเพื่อที่ให้เขาจะได้ไป ดื่มกินเลียกินได้อย่างเหมาะสมครับ เรื่องของอาหารก็ควรจะเลือกอาหารที่ช่วยให้เลี่ยงโรคที่อาจจะเกิดกับทางเดินปัสสาวะส่วนล่างได้ครับ เรามีอาหารที่มีความเหมาะสม เจ้าของแมวหลาย ๆ คนนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้อาหารประเภทนี้ได้ครับ เพราะว่าจะทำให้ pH ของฉี่นั้นมีความเหมาะสมครับ ลดโอกาสการเกิดนิ่ว แล้วก็จะกระตุ้นให้เด็ก ๆ เนี่ยดื่มน้ำมากขึ้นครับ ลดโอกาสการสะสมของผลึกนิ่วด้วยนะครับ ง่าย ๆ แค่นี้เองครับ 1 ก็ลดความเครียดให้น้ำให้อาหารที่มีความเหมาะสม ให้การตรวจสุขภาพที่มีความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีน เรื่องของการถ่ายพยาธินะครับ ครบ 4-5 อย่างนี้แล้วเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าเด็กๆในความปกครองก็จะเป็นแมวสุขภาพดีแน่นอนครับ